Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's
สวัสดีครับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ บริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำกัดนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมเจ้า Suzuki Carry คันนี้นะครับ มีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมกันเลยนะครับผม
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played.
รถคันนี้เดิมทีนะครับก็เป็นรถ standard นะครับของโรงงานมาเลยนะครับ อย่างเช่นตัว body ต่างๆ ตอนนี้ยังมองภาพภายนอกก็จะเห็นเป็น standard นะครับ ดูไม่รู้เลยว่ามีอะไรพิเศษซ่อนไปอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นล้อช่วงล่างตัวนี้ก็เป็น standard ของโรงงานเลย ดูรอบๆด้านท้าย ตัวนี้ก็มีความเป็น standard ของโรงงานอยู่นะครับ ตอนนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาดูไม่มีความแตกต่างนะครับสิ่งที่แตกต่างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาชมเลยว่ารถคันนี้นะครับ ได้ทำอะไรลงไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับผม Suzuki คันนี้นะครับได้ทำการติดตั้งนะครับ ระบบ dump นะครับ จากบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำกัดของเรานะครับ ติดตั้งแล้วใช้งานได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมการใช้งานกันเลยนะครับ ตัวปุ่มขึ้น dump เราก็จะมีสองปุ่มนะครับ มี up กับมี down ก็ลงนะครับ up ก็ขึ้นนะครับ ดูนะครับ
Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on.
โอเค ตอนนี้เราได้กดปุ่มขึ้น dump ให้ดูกันแล้วนะครับ ว่า dump ขึ้นไปแล้วมีลักษณะอยู่ในลักษณะแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วเราได้ทำการดัดแปลงอะไรลงไปในตัวถังด้านล่าง แล้วก็ด้านบนกันบ้าง เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาชมรายการที่เราทำไปเลยนะครับ เริ่มต้นจากตัวเฟรมคัสซีตัวนี้ก็เป็นเฟรมที่ทางบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการของเรานะครับ ได้ดีไซน์แล้วก็ออกแบบโดยวิศวกรเฉพาะโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็มีตัวเฟรมคัสซีตัวบนนะครับที่เราได้ทำการนะครับติดตั้งเสริมเข้าไปในพื้นกระบะตัวเดิมนะครับ ก็จะเป็นชุดเฟรมคานคัสซีตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดเฟรมคานคัสซีตัวกลางนะครับ แล้วก็ มีด้านขวาอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นเฟรมคัสซีทั้งชุดเลยนะครับผมเสร็จแล้วเรามาชมตัวชุดไฮดรอลิกนะครับตัวชุดกระบอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระบอก dump ที่เราได้ทำเฉพาะรุ่นนะครับก็คือแกนของตัวกระบอกก็จะมีความโตอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะครับกระบอกตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระบอกเฉพาะรุ่นของเขาเลยนะครับผมพร้อม set up ด้วยตัวชุดมอเตอร์ power pack ตัวนี้นะครับของบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำกัดของเรานะครับที่ได้ทำการติดตั้งให้ match กันกับชุดมอเตอร์นะครับเราได้ดีไซน์ออกแบบตัวชุดส่งกำลังนะครับโดยที่เราสั่งผลิตตัวมอเตอร์ปั๊มมาเพื่อใช้งานกับตัวชุดไฮดรอลิก dump ของบริษัทของเราโดยตรงนะครับผมตัวนี้ก็สามารถที่จะยก dump เทได้อย่างน้อยอยู่แล้วในตัว Suzuki คันนี้นะครับไม่ต่ำกว่า สอง ตันนะครับอย่างแน่นอนนะครับหากมีการเปลี่ยนล้อแล้วก็เสริมช่วงล่างด้วยนะครับผมในทั้งนี้ก็คือไม่ใช่ว่าจะใช้ล้อ standard แล้วก็สามารถที่จะบรรทุกน้ำหนักได้ สอง ตันตรงนี้ก็เป็นอันตรายทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือช่วงล่างนะครับจะต้องมีการรับรองน้ำหนักนะครับโดยการเสริมแหนบเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนยางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมากกว่านี้นะครับแต่ถ้าเผื่อหากใช้งานเบาๆนี้ก็สบายแน่นอนครับอย่างขนฟางขนหญ้าในสนามกอล์ฟพวกนี้ก็คิดว่าไม่จำเป็นครับเพราะโจทย์ตัวลูกค้าท่านนี้นะครับให้เรามาคือใช้งานในสนามกอล์ฟนะครับผมตัวนี้เราก็ทำการดีไซน์แล้วก็ออกแบบมานะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ชมอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลงกระบะดั้มให้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลงตัวดั้มให้ดูนะครับว่าดั้มของเราขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผมบอกได้เลยนะครับ โอเค แล้วเรามาชมตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็คืออย่างแผงหน้าตัวนี้นะครับผมเดิมทีจาก standard ของโรงงานจะไม่มีแผงหน้าตัวนี้ติดมานะครับเราได้ทำการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ตัวแผงหน้าตัวนี้เสริมเพิ่มเข้าไปนะครับทำให้รถสามารถที่จะมีแผงข้างด้านหน้าติดแล้วก็แผงท้ายฝาข้างซ้ายขวาติดรอบด้านเลยนะครับผมสามารถที่จะบรรทุกสินค้าแล้วก็ dump เทได้อย่างสบายนะครับ โอเคครับผมโดยรวมเจ้า Suzuki Carry คันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวรถ body เดิมจาก standard จากโรงงานมานะครับวิ่งตรงเข้ามาให้เราทำการติดตั้งชุดอุปกรณ์ dump เข้าไปนะครับสามารถที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานให้กับลูกค้าได้อย่างแน่นอนนะครับหากเพื่อนๆนะครับท่านใดนะครับสนใจอยากติดตั้งชุดกระบะดั้มตัวนี้นะครับสำหรับรถเจ้า Suzuki Carry นะครับหากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจอยากสอบถามราคานะครับรถคันนี้นะครับได้ทำการติดตั้งลงไปนะครับเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับอยู่ที่ ห หมื่นหกพัน บาทนะครับผมเป็นตัวอุปกรณ์ชุด dump แล้วก็ชุดเฟรมคัสซี dump แล้วก็มีตัวแผงหน้ากระบะดั้มนะครับที่ทำการติดตั้งลงไปทั้งเซตนี้นะครับยังไม่รวมใบวิศวกรนะครับอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน บาทนะครับหากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อเราได้นะครับช่องทางที่ผมขึ้นให้ทางหน้าจอนะครับก็จะมีเบอร์โทรนะครับสองเบอร์นะครับแล้วก็มีช่องทางทาง Facebook นะครับมีเพจของเรานะครับ Instagram นะครับช่อง YouTube ของเราแล้วก็ ไลน์ แอดนะครับหรือ ไลน์ นะครับสามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามผมเองได้เลยโดยตรงนะครับผมยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกท่านยินดีตอบทุกคำถามนะครับหากสงสัยข้อมูลตัวไหนก็กิ้งก้างเข้ามาเลยได้เลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ลากันไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too